งานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีลงนามโครงการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองที่บ้านผ่านไปรษณีย์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU โครงการเพิ่มการเข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA Self Test ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี โดยมีนายแพทย์อนุรักษ์สารภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีครับ โดยมีนายแพทย์อุดมเกียรติ ภูลสวัสดิ์ นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันกล่าวต้อนรับ ตัวแทนจากบริษัทไปรษณีย์ไทย และมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี
สำหรับสตรีไทยที่มีอายุตั้งแต่ 30 จนถึง 60 ปีที่สนใจในการที่จะคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้เองที่บ้านผ่านไปรษณีย์จะต้องอยู่ในเขตพื้นที่นำร่องนะคะ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอโคกโพธิ์ แล้วก็อำเภอสายบุรี สามารถที่จะขอรับชุดเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ ผ่านการลงทะเบียนในช่องทางออนไลน์ค่ะ เป็น LINE Official Account นะคะ แล้วก็สิ่งส่งค่ะ ส่งสิ่งที่ตรวจเนี่ยนะคะของท่านค่ะ กลับไปยังโรงพยาบาลปัตตานี เพื่อที่จะตรวจวิเคราะห์ผ่านบริการในการจัดส่งด่วน EMS ของบริษัทไปรษณีย์ไทย โดยไม่เสียค่าบริการใดๆ แล้วก็รอรับผลทางไลน์นะคะ ภายใน 7-14 วัน และถ้าหากเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งกลับได้อย่างถูกต้องค่ะ ก็จะได้รับของสมนาคุณจากไปรษณีย์นะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็ใช้ช่องทางในการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะสื่อนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการขั้นตอนต่างๆ ในการดำเนินการ แล้วก็การเก็บสิ่งส่งตรวจด้วยตนเองผ่านทางสื่อดิจิทัลแบบเป็นสื่อหลักด้วยค่ะ